เจ้าผีเสื้อตัวน้อยนะคะผีเสื้อก็เยอะนะ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติล้วนๆนะ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ สวัสดีนะทุกท่านนะ นี่คลิปหนึ่งนะคะ เอาคลิปเยอะๆเด้อนะ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะก็เดินไปก็ดูดอกไม้นะคะนี่ ดอกไม้ริมทางนะคะ อืม เจ้าผีเสื้อเจ้ามาอยู่นี่เองเหรอ นึกว่ามีตัวเดียวนะคะ มีเยอะแยะไปหมดเลย
比比數字多好多，因為你數字咧，係零到九啫嘛，咁你乘大計，即係即係一千變一萬啫嘛，但係但係用英文字母一千變兩萬啫嘛，因為二十個咁嘛。
สวยไหม สวยมากเลยนะ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะทุกท่าน กินเกสรดอกไม้นะคะ อร่อยไหมลูก เกสรดอกไม้หวานใช่ไหมลูก ดอกไม้ป่านะ โอ้โห นึกว่ามีตัวเดียวนะคะ เยอะแยะนะ อร่อยไหมหนู อร่อยไหม
我慫恿佢㗎，同佢同一款嚟啊嘛。哇，好靚啊！我係一樣㗎。
喺黃金海岸啊！黃金海岸啊！
上次邊個邊個啱啱？
สวยไหมคะทุกท่านนะ แล้วเขาถ่ายให้หน้าเขาสวยน่ารักนะ ดอกไม้นะคะ ขอจบคลิปจบไลฟ์ที่เจ้าผีเสื้อนะ มาอีกแล้วตัวหนึ่งนะคะ โอ้โห เยอะแยะนะ เรานึกว่ามีตัวเดียวนะ ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ